กสิกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อาหารเป็นหนึ่งในโลก ยิ่งใหญ่กว่าเพชรนิลจินดา ยิ่งใหญ่กว่าอาวุธ ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 30 สิงหาคม 2564 การพัฒนาเศรษฐกิจ มันไปพัฒนาที่วัตถุนั้น ไม่มีทางสำเร็จ จะหมุนเวียนให้แจกจ่ายเท่าเทียมกันอย่างไร ก็ไม่สำเร็จ ทำให้ตายก็ไม่มีทางสำเร็จ เป็นสมบัติผลัดกันชมเท่านั้น แล้วก็แย่งกันตลอดกาล มันต้องมาพัฒนาที่จิตให้เพียงพอ ให้มีความสันโดษ ใจพอ ใจพอ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช้คำว่า พอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐศาสตร์แบบพอเพียงก็คือ แต่ละคนมีใจพอ คนสันโดษเป็นอาริยะคือ เป็นคนที่มีน้อยเท่าไหร่ ก็พอ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 19 สิงหาคม 2563 ประเทศไทยต้องหันมาส่งเสริมอาชีพกสิกรรมให้ยิ่งใหญ่ ข้าวต้องราคาถูก อาหารต้องราคาถูก อาหารราคาแพงไม่ได้ ถ้าหากอาหารแพง ข้าวแพง คนตายก็คือคนจน ต้องมีปัญญารู้ว่า เราจะไปรวยทำไม มันเป็นเศษกระดาษ เรารวยผลผลิตทางพืชพันธุ์ธัญญาหารนี้อุดมสมบูรณ์ แบบคนจน เป็นคนจนที่อุดมสมบูรณ์ เรารู้ว่าเราจนธนบัตร แต่เรารวยปัจจัยสี่ สิ่งที่สำคัญของชีวิตเรารวย เพราะฉะนั้นจึงมีสัมมาอาชีพ มีอาชีพที่บริสุทธิ์ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 17 เมษายน 2563 พระพุทธเจ้า ยกย่อง ชมเชย ผู้ที่ปฏิบัติธรรมหน้านองน้ำตาอยู่ เอาจริง เอาจัง สู้รบกับกิเลสอัตตาตนเอง ถ้าคุณรักกิเลส รักอัตตามากกว่าที่จะรบ คุณก็กอดอัตตาตามไปอีกหลายชาติ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ 8 มีนาคม 2564 หมดสิ้นปัจจุบันแล้ว ก็คือ ไม่มีอะไรจริงอีกแล้ว ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นจริงที่สุด พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ 27 สิงหาคม 2563 เศรษฐกิจบุญนิยม เป็นเศรษฐกิจที่ลดกิเลสกาม ลดกิเลสอัตตา มีปัญญาจริงๆ แต่คนเข้าใจได้ยาก เป็นอเทวนิยม เศรษฐกิจทุนนิยม เป็นเศรษฐกิจที่เพิ่มกิเลส ทั้งกิเลสของกาม มานะ และอัตตา เป็นเทวนิยม พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ 8 พฤษภาคม 2563 มาติดดิน เป็นคนเจริญ เป็นคนมีประโยชน์ เป็นคนมีคุณค่า เป็นคนสูง มาเป็นคนติดดิน โก้กว่าไปอยู่หอคอยงาช้าง หากไปอยู่หอคอยงาช้าง คุณจะตกยุคจริงไหม คนที่มีปฏิภาณปัญญาชัดเจน จะรู้ว่าหอคอยงาช้างคืออะไร ไฮโซมาติดดินนี่เป็นคนเจริญ เป็นคนมีประโยชน์ เป็นคนมีคุณค่า เป็นคนสูง มันกลับกัน ติดดินมันสูง แต่ไฮโซมันต่ำ นี่คือสิริมหามายา พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 2 สิงหาคม 2563 พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่โกหก ทั้งๆ ที่รู้ว่าตัวเองโกหก ไม่มีบาปชั่วอะไรที่คนนั้นจะทำไม่ได้ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 18 กันยายน 2563